เขามีบุญว่างั้น
นั่งฟังเทศน์จากพระเดชพระคุณพระสุนทรธรรมเมธี
คนที่ไม่เคยมีบุญไม่มีธนาคาร
รองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์
ฝากไว้ไม่มีอะไรไปเบิก เพราะฉะนั้น
หลวงพ่อ มีเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาใน
อยากได้โชคได้ลาภก็นี่แหละมาทำบุญไว้
ภาค
เหมือนกับคนมีเงินฝากธนาคาร
เพลวันนี้นะคุณโยม
อยากได้เมื่อไหร่ก็ไปเบิกเอาเมื่อนั้น อย่าลืมบุญนะโยม พระก็ต้องทำบุญเหมือนกัน พระจะไปซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกหรอก เพราะเงินที่โยมก็ให้ บังสกุลมาเนี่ยซื้อยังไงก็ไม่ถูกหรอก ดูตัวอย่างเยอะแยะเลย ซื้อจนตายไม่ถูกสักนิด เพราะเงินที่เขาอุทิศ เวลาเขาจะทำบุญเขาบอก ขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่ผู้ที่ตายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วพระซื้อหวยเอาเงินที่เขาทำบุญมานะมันจะไปได้อะไร เพราะบุญเขาอุทิศให้ผีไปหมดแล้ว เข้าใจไหมอนุศาสตร์ ช่วยสอนลูกศิษย์ด้วยมันไม่ต้องไปซื้อหรอกไม่ถูกหรอก อันนี้โลภอยากได้ โลภโลภ คนโลภมากเนี่ย ชาตินี้ก็ไม่ได้อะไร ตายไปแล้วก็ตกนรก เป็นเปรตอีกต่างหาก บางคนเปรตเขาว่าไม่มีหรอกไม่เชื่อ มีมรรคทายกวัด หลวงพ่อให้ดูแลการเงินของวัด มีอะไรก็อยู่กับทายกนี่แหละ หลวงพ่อไม่ถือตังค์อยู่แล้ว เสร็จแล้วแกก็ใช้จ่ายตรง นายกคนนี้ตรงมากเลย อยู่มาวันหนึ่งเงินแกไม่พอใช้แกยืมในใจนะ ไม่ได้บอกหลวงพ่อ ขอ
ยืมในใจ
หลวงพ่อสัก 2,000 ก่อน ขอยืมก่อนไปแก้ขัดชีวิต ต่อมามีเหตุบังเอิญตายก่อนจ่าย ตายก่อนนำเงินไปส่งคืนน่ะ นึก ไม่ได้จ่ายเงินวัดคืน ติดหนี้วัด 2,000 บาท ตายไปเป็นเปรต ไม่ได้ไปเกิดที่ไหน เป็นเปรตเฝ้าโบสถ์ กลางค่ำกลางคืนก็มาร้องดิ้นรนทุรนทุรายร้องพระเณรอยู่ไม่ได้เลย ออกไปดูได้ยินแต่เสียงร้องไม่เห็นตัว มันเป็นอะไร เสียงร้องอะไร อยู่มาก็ไปบอกหลวงพ่อให้มา หลวงพ่อก็นั่งสังเกตว่าอะไรมันร้อง นั่งดู ดึกสงัดมันก็มาร้องอย่างว่า เจอเปรตตัวใหญ่ หน้าตาเหมือนกับทายกของเรา เหมือนกันเป๊ะเลย เสียงก็ทายกเรานี่แหละว่า เอ้ามีอะไรเนาะทายกถามชื่อไปมีอะไรตายแล้วดิ้นรนทุกข์ยากอะไรยังไง มาหลอกมาหลอนอย่างนี้พระเณรในวัดกลัวกันหมดไม่มีใครอยู่ได้แล้วนี่ มีธุระอะไรบอกมาจะได้ช่วย เปรตก็ร้องบอกว่ากระผม รายงานชื่อ ติดหนี้หลวงพ่อโดยที่หลวงพ่อไม่รู้ 2,000 บาทว่างั้น ติดหนี้เงินวัด หลวงพ่อช่วยบอกภรรยาผมให้เอาเงินมา ทำบุญอุทิศให้ผม แล้วกรวดน้ำให้ผมด้วย ผมจะได้พ้นทุกข์นี้ ตื่นเช้ามาหลวงพ่อไปให้คนไปเรียกภรรยาเข้ามาก็บอก ภรรยาเขาก็บอกพอดีเลยว่าเมื่อคืนหนูก็ฝันอย่างนี้เหมือนกันหลวงพ่อ ฝันว่าพ่อเขามาบอกให้เอาเงิน 2,000 บาทมาถวายหลวงพ่อ จวบเหมาะพอดี ก็เลยทำบุญกรวดน้ำอุทิศให้ จากนั้นมาผีเปรตนั้นก็หายไป ไม่ปรากฏแล้ว ไปเกิดแล้วเป็นเทวดาแล้ว อานิสงส์ที่ซื่อสัตย์รักษาเงินวัด โกง 2,000 เท่านั้นเอง เป็นเปรต อยู่มหาจุฬานี่โกงไปเท่าไหร่ ตอบไม่มีใครโกง มีแต่ให้ไปให้ไป ถ้าใครโกงเดี๋ยวตายไปแล้วเป็นเปรต ร้องข้ามภูเขากระโดงอยู่นี่แหละ ไม่ไปไหน ใครมาทำบุญก็ได้ยินเสียงเปรตหวีดร้อง ระวังเนอะ ใครมีหน้าที่ ถือเงินน่ะ สรุปว่าไม่มีใครโกงหรอก มีแต่เราช่วยกัน พูดไว้เผื่อมันมีตัวอย่าง ถ้ายกวัดไหนที่ว่านี้โน้นอยู่พุ่น ตะวันออกโน่นใกล้ๆกับยะโสพุ่น <laughs> ไม่ใช่บุรีรัมย์ เรื่องจริง ไม่อิงนิยาย เรื่องโลภทำให้เป็นเปรต โลภะจริต อันนี้เห็นเป็นตัวอย่าง ถ้าเราโลภทุกวันเราเป็นเปรตทุกวัน โกรธทุกวันเป็นเปรต เป็นตกนรกทุกวัน เอาละ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเพื่อ ดับความโลภ